สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 13 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือจับตาบิ๊กป้อมนายกส้มหล่น เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผลงานสำคัญประการหนึ่งของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย คือการตั้งคณะกรรมการน้ำแห่งชาติขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการดูแลจัดการน้ำทั่วประเทศ มีกรรมการรวมทั้งหมดเนี่ย33 คน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยพลเอกประวิตรในฐานะประธานเนี่ยได้สั่งการให้เตรียมรับมือกับฝนทิ้งช่วง ซึ่งแนวโน้มของเอลนิโญเนี่ยจะกระทบกับพื้นที่หลายจังหวัดด้วยกัน แล้วก็เตรียมพร้อม สำหรับแผนการเผชิญเหตุอย่างจริงจังควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจทั่วถึงและทันเวลาด้วยนะครับ มีการเรียกประชุมคณะกรรมการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนื่องจากมีข้อห่วงใยถึงการคาดการณ์ของประเทศไทย ที่กำลังจะเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโญช่วงเดือนมิถุนายนก็คือเดือนนี้แหละครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิเนี่ยร้อนขึ้นเฉลี่ยสูงขึ้น แล้วก็หลายจังหวัดอาจจะประสบกับปัญหาภัยแล้ง มีปัญหาต่อปริมาณน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งคาดว่าปีนี้เนี่ยปริมาณฝนจะน้อยกว่าปกติถึง5% นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะที่เรียกว่าฝนทิ้งช่วง ระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้อีกต่างหาก จากนั้นเนี่ยนะครับ ที่ประชุมก็ได้รับทราบการดำเนินงานในช่วงสิ้นสุดฤดูแล้งปี 2565/2566 ตามปฏิทินการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.เนี่ย จะทำหน้าที่ในการประเมินผลแล้วก็สรุปบทเรียนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทุกภาคส่วน เพื่อสรุปผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอนำไปปรับปรุงมาตรการรวมทั้งกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2566/2567 ต่อไป จากนั้นเนี่ยนะครับที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาเห็นชอบความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคของการดำเนินงานตามมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 และการเตรียมการรับมือฝนทิ้งช่วงในปี 2566 โดยมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและภาวะฝนทิ้งช่วงอย่างใกล้ชิดพร้อมกับสร้างการรับรู้ให้กับเครือข่ายภาคประชาชนและดำเนินการตามมาตรการรับมือกับฤดูฝนปี 2566 ทั้ง 12 มาตรการ และมาตรการรับมือกับฤดูแล้งปี 2565/2566 อีก 10 มาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อรองรับกับสถานการณ์เอลนิโญที่ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้ครับยังเร่งรัดให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยดำเนินการจ่ายค่าชดเชยความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเพื่อเป็นพื้นที่รับน้ำนองในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ พลเอกประวิตรเนี่ยได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันบูรณาการทำงานและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลด้วยดีตลอดมา จากนั้นได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อม รับมือกับฝนทิ้งช่วงในปี 2566 และก็ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุโดยเฉพาะการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งอย่างจริงจังรวมทั้ง ให้หน่วยงานหลักเนี่ยประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจและก็รับทราบสถานการณ์อย่างทั่วถึงและทันเวลา สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือชื่อเดิมคือสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยนะครับ เป็นส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยจัดตั้งขึ้นตามคำสั่งของคณะ รักษาความสงบแห่งชาติที่ 46/2560 เรื่องการจัดตั้งสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2560 มีหน้าที่ในการบูรณาการข้อมูลสารสนเทศฝ่ายแผนงานโครงการฝ่ายงบประมาณบริหารจัดการและฝ่ายติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อประโยชน์ในการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบ โดยมีเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับ ปัจจุบันนี้มีสำนักงานอยู่ที่อาคารจุฑามาศเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับช่วงนี้เนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยฟิตปังเลยนะครับโรดโชว์ตรวจงานอย่างต่อเนื่องเพื่อนฝูงมากมาย และก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องตกม้าตายทางการเมืองตามที่หลายฝ่ายได้มีการวิเคราะห์กันเอาไว้ก็เป็นไปได้นะครับ